ขุมทรัพย์ทางวัฒนธรรมและธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบ เป็นชุมชนที่ยังรักษาอัตลักษณ์ไว้อย่างแข็งแกร่งเลยครับ จนล่าสุดนะครับได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งใน10ชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถีประจำปี 2568 และยังเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดีเด่นอีกด้วยนะครับ หลังจากที่คุณชมคลิปนี้แล้วหมอเชื่อเหลือเกินนะครับว่าทุกคนต้องอยากรู้จักที่นี่มากขึ้นแน่นอน โอ้โหตื่นเต้นมากครับผมที่จะได้เห็นต้นไม้ยักษ์นะครับไม่เคยเห็นเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ปากทางนะครับเดินเข้าไปเนี่ยประมาณ150 เมตรนะครับแต่ว่าอันนี้คือตลาดต้นไม้ยักษ์เราต้องผ่านก่อนเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิถีชุมชนที่นี่เนี่ยครับเขาขายอะไรกันบ้างแล้วเขาน่ารักขนาดไหนไปชมกันครับ เฮียร้อนก็ไม่บอก <laughs> สวัสดีครับผมเลือกผมด้วยนะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็ผ่านชุมชนมาแล้วคือถ้ามาหิวก็มีข้าวสั่งก๋วยเตี๋ยวมีครบเลยนะครับผ้าซื้อผลไม้ซื้ออะไรเนี่ยกลับไปเป็นของท้องถิ่นนะครับ โอ้โหลุง คนเดียวก็โอบพอแล้วเนี่ย
ทางนี้ครับ
ทางไหน
ทางนี้
โอ้โห ใหญ่มาก ต้นไม้ยักษ์โบราณนะครับมีขนาด 40 คนโอบอายุกว่า 400 ปีโดยมีความสูงของต้นประมาณ 53 เมตรส่วนลำต้นนะครับวัดได้ 25 เมตรหรือประมาณ 40 คนโอบรอบต้นไม้ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าหมากในเนื้อที่ 2 ไร่เศษของนายเฮียงกับนางจีนซึ่งมีประวัติที่น่าสนใจมากเลยนะครับก่อนหน้านี้นะครับมีชุมชนชาวลาวคลั่งที่อพยพย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกรากกันอยู่ที่ต้นไม้ยักษ์แห่งนี้นะครับโดยด้านข้างของต้นไม้นะครับจะมีศาลเจ้าบ้านเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในหมู่บ้านอีกด้วย โชคดีมากนะครับวันนี้ได้มาเจอตัวจริงเสียงจริงนะครับ ลุงเฮียง
ครับ
เป็นคนพื้นที่ที่นี่นะครับ
เกิดที่นี่ใหญ่ที่นี่โตที่นี่
โตที่นี่
ครับ
รุ่นปู่รุ่นย่าก็คือย้ายมาจากเวียงจันทร์
ครับ ย้ายมาจากโรงเรียนอพยพมา
ตอนนี้เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนอกจากความสวยงามที่แบบเป็นต้นไม้แล้วก็มีวิถีชุมชนของหมู่บ้านที่นี่นะครับยังมีประเพณีที่
ปิดบ้านครับปิดบ้านเลี้ยงบ้านปิดบ้าน
เรียกว่าแบบ เป็นประเพณีที่แบบเก่าแก่ของที่นี่
ครับ เก่าแก่โบราณมาตั้งแต่พ่อแม่ ทำมาเลย
ลุงเล่าให้ฟังหน่อยว่าประเพณีปิดบ้านเนี่ยต้องทำอะไรบ้างครับลุง
ถ้าประเพณีปิดบ้านเดือนพฤษภาเนาะ15 ค่ำปิด
ชาวบ้านก็มากันหมด
2ค่ำ มาหมดเลย เขาจะ
เป็นจัดเป็นพิธีใช่ไหม
ครับบางคนก็เอาหัวหมูมาเอาหัวหมูเป็นตัวมาเอาไก่มา
ครับ เหมือนคล้ายๆเหมือน ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมลุง
ใช่ใช่ใช่
ประมาณนั้น
ถ้าเราอยากได้อะไร เราก็ปรารถนาเอา ปรารถนาคราวนี้บนหัวหมูหรือบนหมูตัวนึงเนี่ยถ้าท่านได้ท่านต้องมาเลี้ยง
โอเค แล้วปิดบ้านลุงทำอะไรบ้าง
ปิดบ้านก็มีเล่นนางด้งมั่งนางด้งเอ้ยนางนงเนี่ยเขาร้องเพลง
อ๋อเขาร้องอ๋อร้องเพลงนางด้ง
เขาก็ปิดหน้าปิดตา
อ๋อแล้วก็คือชาวบ้านก็จะปิดหน้าปิดตาแล้วก็มารำนางด้ง
ใช่ นางด้ง
แล้วความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่นี่เขาอยู่กันยังไงครับลุง
เขาอยู่กันอย่างบริสุทธิ์ เขาอยู่กันอย่างพี่อย่างน้องอย่างญาติเขาซื่อสัตย์ต่อกัน นักลุมนักเลงไม่มี
ครับแล้วปีหนึ่งเนี่ยมามี นักท่องเที่ยวมาเยอะไหมลุง
โอ้โหเยอะตั้งแต่ปี46ตั้งแต่
เยอะนะ
20 ปีไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียว
โอ้โหตายแล้วมาเที่ยวนี่ไม่ต้องห่วงเลย
ไม่ต้องห่วง
ขอให้มา
ครับขอให้มาอย่างเดียว
ฟรีแน่นอน
ครับ
โอ้โห นายก็โอ้โหขอบคุณน้ำใจลุงมากครับผม
ถ้าเขามาเที่ยวเขามาทำให้ผมสบายใจ
ครับ
ผมก็สบายใจ คนเที่ยวก็สบายใจ
เมื่อกี้ต้นไม้ก็ใหญ่แล้วนี่
แม
อันนี้ไม่เคยเห็นเลย
่
อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
เป็น แก้วบะเขียดาน
แก้วมะเขียดาน
จ้า
กินได้ไหมนี่
กินได้น่ะน้อง
โอ
หมู่บ้านสนามก็จะเฮ็ดเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารหลักของเลยจ้า
้ อ๋ออาหารพื้นบ้านโอ้โหนี่เอาละครับเจออาหารพื้นบ้านแล้วครับ
โอ้ยแซ่บดี
หอมมาก
หมู่บ้านนี่
หอม จัดเลยอันนี้เราเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เซตนี้
จ้ะ แต่ห้วยหนองคลองบึงก็ปลูกได้ อุ้ยตกใจแซ่บบ่
อร่อยมาก
พริก
โอ้ยแซ่บเนอะ
แซ่บ
กินกับผักกูด
เป็นข้าวผักกูด แจ่วบะเขียด้านกับนิยม
ผักกูดหวานเลย อันนี้เก็บมา
เก็บมาเหลืออีกมือนิ้วนึงอันนี้เขาเอิ้นว่ามกดอกแขว่าดอกแข
อันนี้ดอกแคเหรอ
จ้า
อันนี้ทำยังไงครับเนี่ยเอาไป
อันนี้
นึ่ง
เอาไปนึ่ง
เอาไปนึ่ง
มันก็จะมีลวนหมูมีพริกแกง ลวนให้หอมเข้ากันแล้วก็เอามา
อ๋อใส่เข้าไปตรงนั้น
แมน
อ๋อตายแล้วเนี่ยดอก
แล้วก็ยัดใส่ดอกนี้แล้วก็ไปนึ่งต้นหอมผักชีใส่แล้วก็มียอดแมงลักใส่
หอมมาก มีกลิ่นสมุนไพรอ่อนๆ
แมน
เพราะมันมีกลิ่นไอ้ดอกแคมันมีกลิ่น
ดอกแค ดอกแค
อ๋อมีตะไคร้ด้วย
มีส่วนผสมของสมุนไพรพริกแกง
อันนี้ไม่ต้องกินกับข้าวมีข้าวอยู่แล้วข้าวเหนียวเหรอครับ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
กินเล่น
มกดอกแคเจียวบะเขีย
ดอกแคไว้แล้ว ทั้งอิ่มทั้งได้ความรู้เลยนะครับวันนี้แบบ เป็นแบบอาหารพื้นเมืองนะครับ
มื้อหน้าถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญมาเที่ยวไหม
เดี๋ยวมากินแบบเต็มเต็มมื้อเลยแบบอันนี้แบบแค่ชิมๆเนาะ
ยินดีต้อนรับจ้ะ
จากที่นี่ไปนะครับอันนี้เป็นอาหารพื้นเมืองนะครับแต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพาไปดูก็คือกาบหมากเนี่ยเขาเอามาเป็นจานนะครับไปดูกันนะครับว่าเขาทำกันยังไงครับ
สวัสดีครับคุณมอสครับ
เอ้าพี่สวัสดีครับ ผมขออนุญาตนะครับพี่พอดีเข้ามาไม่มีใครอยู่ก็เลย เพราะว่าผมอยากรู้ว่าไอ้นี่มันเป็นจานแล้วมันทำมาจากอะไรเนี่ยครับ
ที่นี่เป็นหมู่บ้านที่มีหมากเยอะแล้วก็เขาจะเรียกหมู่บ้านหมากล้านต้นเราเห็นความสำคัญเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่จะนำมาใช้เกี่ยวกับทดแทนกล่องโฟมพลาสติกอะไรพวกนี้
อันนี้ทำมาจากต้นหมากอะครับ
ครับ
มันคืออะไรครับ
กาบหมากครับ
อ๋อตัวนี้กาบหมากที่มันเป็นห่อต้นใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วอันนี้มันทำวิธีทำยังไงครับก็คือเราเก็บ
ก็เก็บกาบหมากมาแล้วก็นำมาล้างตากแดดแล้วก็เอามาขึ้นรูปด้วยความร้อน
นี่อันนี้กาบนี่ตากแล้ว
ครับล้างตากแดดแล้ว
โอ้โหแล้วก็มาบีบอย่างนี้เลย
ครับ ตั้งอุณหภูมิไว้ที่160
160แล้วใช้เวลานานไหมครับ
1 นาทีครับ
อ๋อ1 นาที นี่มีกลิ่นหมากด้วย นี่แบบนี้เดี๋ยวผมจะเอาเนี้ยไปตัด อย่างนี้ถูกไหมครับ นี่โอ้โหนี่ขอบ ไปนิดนึงไม่เป็นไร <laughs> อันนี้แบบ งานไม่ฝีมือเลย โอ้วันนี้ ทั้งอร่อยนะครับแล้วก็ได้ความรู้นะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของหมอเลยนะครับที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นว่าหมู่บ้านสนำนะครับมีอะไรที่เป็นแบบ signature เป็นความพิเศษนะครับต้องขอบคุณแม่ๆทุกคนครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ บ้านสนำไม่ใช่แค่แหล่งท่องเที่ยวครับ แต่คือชุมชนที่ยังมีชีวิต มีเรื่องราว และมีวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า ขอเชิญทุกท่านมาเรียนรู้และมาสัมผัส และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน บ้านสนำ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ชุมชนเล็กๆ ที่ความประทับใจยิ่งใหญ่เสมอครับ